สวัสดีจ้า วันนี้เฮาก็มาอยู่กับหัวหน้าจร๊ย หัวหน้าจร๊ย CATซิ่ง มาอยู่กับตาจร๊ย ตาจร๊ยปุ้งบดปะเนิด หัวหน้าจร๊ยกำลังปิดคันคูปะเนิด <laughs> บดปะเนิด ก็ปิดคันคู ถ้าเว้าไปละเนาะพี่น้องเอ้ย ภาษาเขมรวันละคำสองคำเนาะพี่น้องค่ะ เรียนเอาเด้อผู้ใดอยากเป็นน่ะนะ โอ้ย บัดปะเนิด แปลว่าปิดคัน ปิดคัน ปิดทำนบ ปิดหยังจังซี่นะ บัดปะเนิด <laughs> เอ้ย อันนั่น แม่นสิหาปลาอีกเด้นั่น เบิ่งทรงแม่นพี่น้องค่ะนั่นน่ะ บวบ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย เจ๊ผึ้งก็อยากไปลุ้นปลาแท้ ไปทางไหน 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 มาแล้ว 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 ไปเบิ่ง ไปทางพี่อะ มาพี่กับมาพี่อะ บ่มี โอ้ ตา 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 ปลาคอลูกแล้ว ตาเอ้ย เอ้ย เอ้ย จับ จับลูกหลานจับ โอ้ บ่มี ตานี่ ตานี่ ตานี่อีกตัวหนึ่ง นั่นน่ะ น้องอยู่บอกว่าอยู่นั่นอีกตัวหนึ่ง นั่น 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 ตานั่น นั่น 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 ลูกหลานอยู่นั่นแหละ เตะลูกกะโย แม่นทำมันโยไอ้คน โอ้ แมวยักษ์อยู่ไกลน้ำ กิจวัตรประจำวันก็คือต้องหาปลา นั่นแหละนะ อยู่นั่นแหละ ระบุ ระบุ โน่ โน่ นั่น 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 เออ จับ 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 ยังไม่ไป ยังไม่ไป เอ้ย เออ นั่นแหละ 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 เออ สนาม สนาม เอา มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อ่ะ รวบ จัวเนี่ย หัวหน้าโจ้ย หัวหน้าโจ้ย มาอีกแล้ว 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 นี่ มาเบิ่งกันดู มาเบิ่งกันดู นี่ งานอันนี้อดิเรกของหัวหน้าโจ้ยกับเจ้าแมวยักษ์จ้ะ รอบนี้สิได้อีกบ่ รอบว่าหันได้ปลาค่อสอง ได้ปลาดุกนำ ซอยกันเบิ่ง ซอยกันเบิ่งค่ะ FC ซอยกันเบิ่งเนาะ เจ๊ผึ้งก็ลุ้นลุ้นค่ะว่าเขาหาปลากันได้ โอ้ ปลารด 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 ปลารดน้อยนะ นั่น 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 ปลารดตา ปลารด <laughs> เอ้ย ได้พอแกงแล้วพี่น้องคะ แล้ว แล้ว แล้วกับข้าวได้กับข้าวยามแลงแล้ว มันก็สิขุดให้น้ำมันเซาะไปนี่ ให้มันไหลออกไปทางเว้นตกอย่างที่เจ๊ผึ้งบอกนี่แหละจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เจ๊ผึ้งหาหม่องยืนก่อน ไก่เพิ่นเนาะ กะม่วนจังซี่ล่ะ แมวยักษ์ ใจหายยังกับต้นไม้อยู่พุ่นเนาะ ก่อน เอ้ย เห็นต้นไม้ เห็นน้ำ เป็นบ่ได้เลยค่ะ บวบปับบวบปับ เออ คนมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตามาอีกแล้ว ตามาอีกแล้วลูก ไหนอะ โอ้ <laughs>
ตรงนี้ไม่โอ้โห พี่มาปิดตรงนี้แหละ
จ๊ะ
ปิดตรงนี้แหละ
ก็ปิดแล้วค่ะเพราะปิดน้ำมันไหลตลอดเดี๋ยวค่ะเฮีย
ไม่งั้นน้ำอะไรครับพี่
แม่นน้ำไหลตลอดเลย
อ๋อ
ควรหาลูกหลานควรหาปลาลูก โอ้ยไปถมป่าฉันไปเนาะ ก็ได้แกงอยู่เด้ล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ได้แกงอยู่ นี่เฮียสากะมาจ้ะ เฮียสากะมานำ อ้าว สิตุงกับตาตาก็ยืนสแตนบายอยู่พุ่นล่ะค่ะถ้าเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่ นี่บ่เดี๋ยวพุ่นก็ลุ้นน้ำเขาพุ่น <laughs> ลุ้นหาปลานั่นเด้ลาปลารดปลารด <laughs> ปลารดลูกลาปลารด เออ เนี่ย ได้กับเขาวแรงแหละพี่น้องเอ้ยสิเอาไปแกงให้ตาตากับหัวหน้าโจยกินดอก นั่นนั่นนั่นลูกลาอีกป้าตาอีกเออ เอ้ย ต่อจ้ะพี่น้องต่อ สิภาคกับพ่อเป็ดถ้าสิภาคแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> น้อยตาเราไปลุ่นแต่น้ำปลาเขาพุ่นละค่ะ โอ้ยเนาะ <laughs> เออได้หม้อหนึ่งแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเพิ่งทำเมนูให้กินตอนเย็นนะครับ อ่ะ ไปล่ะ ตาไปแล้วลูกเร็ว ไปล่ะ เออ โอ้ยเด็กฝึกงานนี่เป็นงานเบิดสุแนวแหละพี่น้องเอ้ย ของเพิ่นมักเนาะค่ะของเพิ่นมักหาปลา ตามากมักเด้อหาปลา เห็นบ่ล่ะ มาลุ้นกันต่อพี่น้องมาอีกแล้ว เนี่ยไส้นี่ล่ะมันสิมีปลาโลดนี่พี่น้องค่ะ เอ้ยต้มปลาโลดใส่อัน หน่วยกระสังเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หน่วยกระสังแล้วใส่ผักกระแยงอู้ยพี่น้องเอ้ยหอมหวนหวนหวย เว้าแล้วก็อยากเข้าเด้อพี่น้องเอ้ยต้มปลาโลดใส่ผักกระแยงใส่อัน หน่วยกระสังแก่ๆเนี่ยค่ะมันสิออกสมๆแล้วก็หอม เริ่มแล้วจ้าเริ่มเล่นแล้ว <laughs> เอ้ย มาอีกแล้ว รอบนี้บ่มีจ้ะ มีแต่ขี้ตม นี่แหละค่ะงานอดิเรก ของเจ้าแมวยักษ์ คือหาปลา กวนกวน โอ้ ใส่ล่ะ เอารุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกัน สิได้บ่ ใส่ล่ะ ตามมาพี่ลาลูกเร็ว บ่เห็นน่ะ นี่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  มันหมดกี่ดินแล้ว โอ้ย ลุ้นค่ะพี่น้องค่ะ ลุ้นไปนำกัน โอ้ย โอเคค่ะ เจ๊ผึ้งก็ขอจบคลิปในการอดิเรกของเจ้าแมวยักษ์แค่นี้เด้อจ้าเด้อ แล้วเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ว่าได้ปลาหลายปานใดแล้วค่ะ ตอนจบ